บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นมาลกเอากา เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิลกให้หมดแล้วสิดำอัตตาให้กะเพิ่นได้กาพอแล้วเพิ่นก็ไปเปิดดากอ่านหลาดเลย เบิ่งให้ล่ะพี่น้อง ยายสิเอาให้เบิ่ง ค่ะ ก็บ่หลายดอกน้ำละรอคันถาวคันแท้เพิ่นก็ว่ามันงามเพิ่นบ่ลกออกให้เนาะพุ่นหม่องหนึง เอาเหาะอยู่ยายก็เลยเกี่ยวใบออกก็บ่ลกคือว่านั่นล่ะแต่ว่า มองเพิ่นลกเอาแล้วนี่แม่คะพี่น้องมึงดูล่ะ เดี๋ยวเอาเหาะแอะแยะไว้นี่ยายมาคอยเฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยเด้นี่เอาหลานมาหน้าแล้วก็หลานนอนก็มาเฮ็ด ว่าสิดำให้ก็ดำบ่แล้วยายมาดำซอยพุ่นน่ะยายดำจนว่า นี่เพิ่นได้มาดำประมาณนั่นห้าหกมัดนี่ล่ะเพิ่นเอากาไปแล้วเพิ่นก็บ่มาดำให้ จักสิว่าจังใดเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็สิท่าเพิ่น ก็บ่ไหวเฮาก็อยากฟ้าวปักดำให้มันเขียวทันหมู่ เบิ่งเพิ่นดำไปให้ยายดูนี่เนี่ยทำนี่ล่ะ อันนี้ยายก็เลยมาลกกาออกจากหม่องมัน ได้สี่มัดได้สามมัดมื้อนี้มื้อนี้ตบท้ายปิดปิดฉากดำหน้า นี่ ลกบ่หมดดอกยายปวดแอวเอาพ่อได้อัดหม่องนี้เนาะค่ะหลานก็นอนเดี๋ยวหลานสิตื่นก่อน ก็เลยเกี่ยวออกได้บาดนี้พี่น้องเนี่ยสิเกี่ยวออกได้นั่นเกี่ยวว่างขอรออยู่นั่น เอาเกี่ยวออกแล้วพี่น้องบาดนี้ เกี่ยวออกแล้วก็บ่หลายดอกสิมืดกาประมาณ มัดกลัวๆนี่ล่ะนี่ลกไว้แล้ว ปักโจกพี่น้องขุดบาดนี้ ขุดปีนขึ้นมาจักหน้อยเนาะค่ะมัน พอเฮาเกี่ยวต่อกาออกแล้วก็บ่อยากจงไว้หมดให้ หมูลงไปก็ให้มันเป็นดิน ล้วนดินหลมจักหน่อยมันแขดมันขัดมันแน่นหากาไหมค่ะพี่น้องก็อยากให้ ดิน ขึ้นมาคือเฮาไถนี่ไหม ขุดกันเด้อพี่น้องขุดแล้วก็สิดำบาดนี่ ยายก็เทิงดำหน้าเทิงยางไปซองเบิ่งหลานพี่น้อง ย่านบ่แล้วโอ้ยเห็นมันแล้วมื้อนี้ซะเด้อซั่นดอก ก็เทิงยางไปยางขึ้นยางลงอยู่นี่แหละเทิงเอากล้องมาตั้งถ่ายคลิปผู้เดียวพี่น้องให้พี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่าดำตะกร้ามันเป็นจังไดเอาดำต่อพี่น้องบัดนี้ มองแล้วมันอยู่มองนี่ละ นี่จังแม่นมองแล้วอีหลีนี่บัดนี้ หมู่นั่นมันแล้วกระเทิน เดี๋ยวมาเห็นกาอยู่ตาอ้อยออ้อยอรุ่นมันเคียง คือจังดำหน้าบ่แล้วจักเทียนี่เนาะ เอาให้มัน มันแปลนลิ้นมันกันน่ะ จาก มีกาอยู่ตาหรอบ่อยากให้มี บ่อยากเกี่ยวเขามากล้าพี่น้อง <laughs> อยากได้เขาห่วงไงเนาะ เป็นไหนพี่น้องใส่กางเกงขาสั้นดำหน้า แต่แม่นดำหลายก็นี่ค่ายตายเป็นตุ่มห้างกาตายเนาะ <laughs> วิถีคนเลี้ยงหลานเนาะ แต่งตัวแบบสบายสบายเลยคิดอยากดำนาก็มาดำเลย ไม่ต้องไปแต่งองค์ทรงเครื่องมาก ดำสร้างหัวมันหนา เดี๋ยวมันกัดขาวเองดอกเนาะพี่น้อง ไซโย แล้วแล้วไซโยไซโยเอาประทันไซโยคักปันได <laughs> เหลือสามต้น ไซโยพี่น้องแล้วอีหลีบาดนี้ เดี๋ยวกามาสองมัดครึ่ง จะไปหาสามน้องบาดนี้นะจ้าแล้วคักแล้วบัด มองแล้วมันอยู่นี่มองแล้วมันอยู่นี่จ้า <laughs> แล้วแล้ว เป็นจังไดบาดเนี่ย เติดบ่ บ่มีกาค่าตาแล้วซ่วงแล้วข่อยพี่น้อง เบิ่งอาวุธ เครื่องมือดำหน้าข่อยตบตูด เกี่ยวเกี่ยวกาออกแล้วก็เอาบักจกขุด ดำกาเหลืออยู่มัดสองมัดมัดหนึ่งเอาไว้หั่น เอาไว้หั่นไว้สะสามน้ำพันขางกันแท้สิเกี่ยวหยาวจากกันแท้อยู่ เพราะว่าเพิ่นดำตะกร้าให้เพิ่น มันค่าหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลย เป็นเกี่ยวออกหญ้าแล้วมันเกี่ยวหญ้าออกจากคันแท้แล้วมันเป็นสิ ห่างๆก็เลยสิไปเสริมจักหน่อยเพราะมีกาเหลือเนาะค่ะ สวงแล้วพี่น้องสวงแล้วพุ่นน่ะทางนี้กำลังเขียวกำลังกองขึ้น บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยดอกมันเป็นขี้เอาขี้งัวใส่ทางนี่ แต่ว่าหม่องนี้ยายสิเอาปุ๋ยมาอ้อยอยู่นี่มื้ออื่นนี่ละ เอาปุ๋ยมาใส่ให้มัน ให้ได้ทันหมู่เนาะค่ะมันดำรุ่นหมู่ทั้งเป็นตะกร้า ย่านเพิ่น บ่ขึ้นทันหมู่แม่ค่ะพี่น้องซ้ำนี่ละจ้าเข้าโฮมก็เด้อบัดนี้ โอ้ยสวงแล้วสวงแล้วเบิ่งเบิ่งอาวุธยายไผ่ดำหน้าทั้งเกี่ยวทั้งบกจก <laughs>